ก็ตามที่ใครคิดก็ให้เขาคิดไปแบบนั้นค่ะ แอนไม่อยากพูดอะไรมากเดี๋ยวเขามาด่าหนูไม่ได้เช็คค่ะ เพราะว่าหลังที่หนูพูดหนูรู้เลยว่าดราม่าก็จะตาม เพราะว่าพูดผิด แต่ว่าต้องขอโทษใครที่เห็นแบบ ตีความผิดหรือว่ามีไม่ได้เห็นด้วย หรือว่าไม่ได้เข้าใจสิ่งที่แอนพูดก็ขอโทษไว้ก่อน เพราะว่าแอนก็ไม่ได้ไม่หวังดีกับใครค่ะ ก็ถ้ามีอะไรก็ ขอโทษล่วงหน้าค่ะ ถ้าเครียดก็เครียดบ้างค่ะ แต่เครียดมากกว่าตอนที่พี่เรียกมาหนูมาสัมภาษณ์ทุกครั้งอะ
อีกแล้ว ก็เมื่อวานนางก็เครียดไง นางมารอตั้งนาน
ไม่ค่ะ หนูก็ไม่ได้ แอนก็รู้ว่าบางครั้งแอนพูดผิด เพราะว่าการเรียงคำมันยาก แต่ว่าไม่ได้อยากใช้มันเป็นข้ออ้าง ใช่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีความเข้าใจที่แบบแอนพยายามอยู่ค่ะ แอนไม่เคยแบบ พูดอะไรแล้วก็มี like secret meaning ไม่มีค่ะ บางครั้งแอนก็พูดผิดไปแบบนั้นแหละ ไม่แต่ว่าหนูก็อยากให้แบบให้มีมุมมองที่แตกต่างกันด้วย เพราะว่าตอนที่เราด่าคนอื่นอ่ะ เราต้องดูตัวเองก่อน แล้วก็โอเค ตอนที่โอเคแอนได้เรียนรู้ทุกวันแอนก็พยายามพูดทุกวัน แต่ว่ามันก็ยากสำหรับแอน ก็เหมือนตอนที่คน mother tongue เป็นภาษาไทยหรือ mother tongue เป็นภาษาจีน ตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาที่สองมันก็ยากเพราะว่าการเรียงคำการพูดตอนที่เราสื่อสารกับคนมันไม่เหมือนกัน